วันพุธที่ หก มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนำโดย นายศักดิ์ กอแสงเรือง กรรมการตรวจสอบ นายจารุรัตน์ คุณัตถานนท์ กรรมการและรองเลขาธิการ และนายสุรพงษ์ เตชะหรูวิจิตร กรรมการและรองเหรัญญิก พร้อมด้วยผู้บริหารมูลนิธิ เข้าพบ นายประทีป กีรติเรขา รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง เพื่อมอบชุดของขวัญวันเด็ก ประกอบด้วยสมุดดินสอและไม้บรรทัด แด่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีจำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่น ชิ้น นำไปแจกจ่ายแก่เด็กและเยาวชนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยรูปแบบชุดของขวัญในปีนี้ มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งได้จัดทำเป็นสื่อรณรงค์กระตุ้นให้เยาวชนวิถีใหม่ รักสุขอนามัยสู้ภัยโควิด สิบเก้า ณ ห้องรับรองหนึ่ง ตึกบัญชาการหนึ่ง ทำเนียบรัฐบาล ขอขอบคุณภาพข่าวคุณเปิ้ล เจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าว องค์กรสื่อสาร มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง